ต่อไปดูอุปสัคตัวที่สี่ นีอุปสัค นีอุปสัคมีอัดแสดงตัวอย่างไว้สองตัวอย่างก็คือหนึ่งนีหังกรณะ นีหังกรณะแปลว่านำออกไป ตัวอย่างนีหังกรติ เป็นกิ่งกริยาแปลว่า นำออก เช่นนำออกซึ่งโรค นำออกซึ่งคน เกเร นำออกซึ่ง ความขี้เกียจท่องหนังสือ ต่อไปอันที่สองอาวรณะแปลว่ากีดแปลว่ากั้นแปลว่าขวาง ยกตัวอย่างนีวรนัง ไม่ใช่นิวรนัง นีวรนัง แปลว่านิวรณ์นั่นแหละนะแปลว่ากีดขวางแปลว่ากั้นไม่ให้บรรลุความดี เป็นต้น นีมีใช้น้อยกว่านี้นิมีใช้มาก อ้าวมันคนละตัวนี่ครับอันนี้วรนังเขาไม่ได้อ่านหรอกครับน่าอ่านแบบไทยครับ อ่านแบบบาลีก็ต้องนิต้องนีวรนัง อ่านแบบไทยก็นิวรณ์ <laughs> ต้องอ่านว่านีวรนัง มันสระอไม่มีครับภาษาไทยไอ้บาลีมีแต่สระอา